สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 7 มกราคมนะครับสำหรับ 3 ฮานอยลงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีวันอาทิตย์ครับ วันเสาร์หยุดทุกวันเสาร์นะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับฮานอยปกติเมื่อวานศูนย์มาศูนย์มาดีมากครับศูนย์มาเกินดีครับศูนย์มาเบิ้ลเลย มาเบิ้ล00เลย วันนี้จะเป็นเช่นไรครับลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ วันนี้ศูนย์แล้วมาแล้วมาอีกได้ไหมมาแล้วมาอีกได้ครับ เป็น0 0ครับ เพราะเมื่อวาน10แต้มด้วย10 50 60 70ครับ แล้วก็1955ครับ มัด7เข้าไปครับมัด7เข้าไป เมื่อวานก่อนมัน10แต้ม10แต้มตาม10แต้มต่ออีก ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกตินะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ7บน6บน6บน6บน7บน7ถ้า7มาบน ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันทีฮานอย VIP ครับ ก็ชอบตามแล้วกันนะถ้าไม่ชอบผ่านครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับอันนี้สำคัญมากนะครับอย่าลืมครับดูโฆษณาให้ผมด้วยครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับ